โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวเดวิดเบคแฮมเวอร์ชันแมนยูเวอร์ชันนี้นะฮะ ต้องบอกกันว่าเคยรีวิวไปแล้วนะครับผม คือรีวิวไปแล้วในตำแหน่ง RMF นะฮะ ของเบคแฮมเวอร์ชันนี้นะครับผม พอจับยืนตำแหน่ง AMF เนี่ย ตอนแรกจะเป็น 99 นะตอนแรกจะเป็น 99 ให้เรา boost ตำแหน่งนะครับผม กด item ตรงกลางนี้นะ position boost นะฮะ กดปุ๊บ มันก็จะมี ตำแหน่ง RWF แล้วก็ตำแหน่ง AMF ให้นะครับผมให้เรา boost เข้าไป มันก็จะขึ้น 101 นะครับผม แต่พอจับยืนกลางรับเนี่ยก็คือ 101 เหมือนกันนะ 101 เหมือนกันนะค่อนข้างโหดเลยนะ ถ้ายืนหน้าเป้าล่ะ หน้าเป้า 95 เอาไม่ดีไม่ดี ปีก 92 RWF 96 นะครับผมนะ แต่ AMF ค่อนข้างดูดีนะครับผมสำหรับเบคแฮมนะ โอเค มาเรามาดูค่าพลังกันเดวิดเบคแฮม 101 101 101 นะฮะ มา 101 เท้าขวานะครับผมแต่ปั่นโค้งได้เท้าซ้ายได้นะฮะทำเกมรุก 98 บอลตรง 99 เลี้ยงบอล 97 และบอลกับตัว 99 นะฮะส่งสั้น 99 เปิดบอล 99 จบสกอร์ 97 ลูกโหม่ง 79 ลูกตั้งเตะ 99 ความโค้ง 99 นะครับผม สปีด 91 สปีดต้น 88 นะ แล้วก็พลังงานยิง 98 นะแล้วก็แข็งแกร่ง 91 balance 89 stamina 98 เกมรับ 75 บอลนิ่ง 80 acceleration 84 ค่อนข้างครบเครื่องนะฮะค่อนข้างครบเครื่องเลย skill ก็จะมียิงไกล มีปั่นโค้ง ยิงท่ายากเอ้ยยิงโดยไม่ต้องจับบอลนะครับผม แล้วก็ไทบอลทะลุช่อง เปิดบอลพุ่ง เปิดบอลจากริมเส้นนะฮะส่งสั้นได้แม่นยำขึ้นนะครับผม มี skill ยิงจุดโทษ skill กัปตัน แล้วก็เล่นในเกมที่กดดันได้ดีนะ สไตล์ก็จะเป็น box to box ก็คือวิ่งค่อนข้างเยอะ วิ่งทั่วสนามนะไปเกมรับบ้าง เกมรุกบ้าง กองกลางบ้าง กองหน้าบ้างนะครับผม box to box นะ โอเค เบคแฮม101 นะฮะ ตำแหน่ง AMF นะ AMF กับกลางรับเนี่ย101 ถ้า boost ตำแหน่งนะครับผม มา Open Challenge ฮะ Open Challenge โอเคครับผมลุยฮะ โอเคครับผมมา เกมแรกสำหรับเบคแฮมนะครับผม
Well, we have the most perfect day for you.
จับยืน AMF
A warm hello in every sense of the word.
101 นะค่อน ข้างโหดคนนี้
The sun is out and football has
ครบเครื่องนะ ครับผมนะจะเป็นสุดยอดตำนานก็ว่าได้นะ
a special place on this most idyllic of days.
เป็นตำนานที่ ค่อนข้างดีที่สุดแล้ว ก็ว่าได้นะครับผม
A fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very, very long,
เบค แฮมนะฮะมา จับยืน กลางรุกฮะ กลางรุกแต่ก็เอาจริงก็
and it means so very, very much.
ตั้งแต่ที่ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะ คือมัน box to box อะทุกคน
The scene could not be more beautiful.
นะมันไปทั่วนะฮะ
The pitch looks terrific.
อาจจะไม่ได้วิ่งขึ้นสุดอาจจะไม่ได้ลงสุดแต่ก็
The players are ready to get started.
มาน่ากลัวนะครับผม
And we
มาแบบน่ากลัวนะเบคแฮม
contest.
มาที่เบคแฮมครับผมเบคแฮมแทงไปเลยลูกนี้กรีนวูดเอา
It's a promising ball.
ความเร็วแต่ไม่หลุดนะผม
And that's the end of that.
มีเหล็กนิดหน่อย
It all started well enough.
เกมนี้ มาที่เมสซี่ฮะ ฝากเบคแฮมปัดมาให้กรีนวูด ไปฝั่งนู้น มาที่โดเอามาแล้วมาที่เบคแฮมวน ไม่หลุดนะฮะ มาที่เบคแฮมฮะ แฮมฝากมาที่กรีนวูดฮะ มาที่เมสซี่ ซีวอนวนแทงมาเบคแฮมไปฝั่งนู้นเนสตาไทยโอ้โหหลุดสวยๆเบคแฮมลูกนี้ยิงเรียบร้อยโอ้โหเอาจนได้นะครับผม ขึ้นมาค่อนข้างน่ากลัวเลยสำหรับเบคแฮมนะครับผมโอ้โหกองหน้าคือหายไปแล้วอ่ะ นะฮะมา แล้วก็หลุดไปเลยว่ะหลุดหรือยังไงวะเนี่ย นะฮะ โอเคผมมาเกมที่2สำหรับเบคแฮมนะครับผมเกมแรกไม่จบนะฮะไม่จบแต่โอ้โหทำได้ดีนะ ทำได้ดีเรื่องการขึ้นเกมเนี่ยค่อนข้างดีนะฮะมาที่เลวานนะผมบอลได้ไหมบอลได้ไหมมาได้ไหม นะยังได้อยู่อินเนสตามีเบคแฮมวิ่งฝั่งนู้นถึงก่อนแล้วก็ยิงโอ้โหติดเซฟมา เอาเรื่องนะครับผมยิงไกลนี่ดีอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะสำหรับเบคแฮมเปิดมุมฮะเปิดได้สบาย นะเปิดได้สบาย99โอ้โหเปิดดีนะ99เลยนะฮะมุมอย่างนี้ เท้าขวาโค้งๆเข้าไป โค้งโค้งไปโดโดโอ้โหไม่เข้าซ้ำเรียบร้อยครับผมโอ้โหมา โอ้เปิดแม่นมากแต่โดโหม่งไม่เข้าว่ะเอาจริงหลังๆเล่นโดมาเนี่ยโหม่งไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ว่ะนะมาถือว่าเป็นเครดิตเหมือนกันนะครับผมลูกนี้สำหรับเบคแฮมมาที่เบคแฮมอะ ฝากเลวานก่อน มาที่โดโอ้โหส่งอย่างนี้ ส่งบอลอย่างนี้แต่ยังได้อยู่ฮะยังได้อยู่โอ้โหเดี๋ยวนะส่งบอลกันอย่างนี้เหรอเดี๋ยวนี้ เนี่ยมาที่เบคแฮมฝั่งนี้ แล้วก็กระชากมาเข้าซ้ายได้ไหมได้ไหม นะ แม่นิดเดียวที่เลวานนะผมมาเบคแฮมฝากให้ดูไปก่อนไปก่อนไทยไปฝั่งนู้นเมสซี่ นะแม่เกมนี้คือส่งกันไม่ค่อยถึงกันเท่าไหร่นะฮะมาที่เบคแฮมก่อนฮะ ฝากเลวานเหมือนเดิมคู่นี้นะครับผมค่อนข้างทำได้ดีเมสซี่ยกไป ก็ยังไม่ถึงนะครับผมนะเกมนี้ส่งบอลกันไม่ค่อยถึงกันเลยว่ะ <laughs> ไม่ค่อยถึงกันเลยเอ้าอยู่ดีก็จบเกมนะครับไม่ต่อเวลาเลยโอเคนะฮะจบเกมครึ่งแรกนะครับผมนะเป็นการให้เครดิตของเบคแฮมแล้วกันนะเป็นการเปิดมุมเข้ามาแต่เสียดายโด้มุมไม่เข้าแล้วก็เป็นการซ้ำเข้าไปนะครับผมเกมครึ่งแรกนะฮะเรามาดูเกมครึ่งหลังของเบคแฮมเปิดมุมได้นะครับผมนั่นคือค่อนข้างดีนะสำหรับเบคแฮม เปิดมุมดีส่งสั้นเป๊ะนะครับผมคือครบเครื่องอ่ะง่ายครบเครื่องนะคนนี้ มา ที่เบคแฮมฝากโดแทงมาเลยหลุดมาแล้วปาดเข้าในเลวานคนเดียวโอ้โห สวยๆลูกนี้นะสวยๆมันจะเป็นต้องยิงเองก็ได้นะครับผมนะโอ้โหมา แอสซิสไปหนึ่งนะ มาที่คิมมี่ครับผมฝากเบคแฮมฮะเบคแฮมมาเหมือนเดิม
Kimmich.
เลวาน วอนโอ้โหเข้าข้างหลังไม่ได้ฟาวล์ด้วยนะ
And here's Lewandowski.
ฮะลูกนี้
Okay, let's talk the looking to break out here.
มาที่เมส ซี่ฝากเลวานมาเบคแฮมโอ้โหล้นอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยวนะเลวาน เดี๋ยวนะเลวานนะจะได้เปลี่ยนตัวออกนะ นะ
Kimmich.
มาเมสซี่ไปเบคแฮมเลยเฮมแทงเลยอย่างนี้นะมุมดีแต่
Beckham. Lewandowski.
โอ้โหหมด
It's found its way to him.
มุมมันหมดแล้ว นะ
Bellerin.
มุมหมดแล้วมาหาจังหวะปั่นโค้งดีกว่า
Kimmich.
นะหาจังหวะปั่นโค้งดีกว่าเบคแฮมก็ยังไม่ถึงนะเบคแฮมอีกครั้งมาโอ้โห stamina ก็หมด
Beckham. Ronaldinho orchestrated.
stamina หมดเหมือนกัน นะโอ้โหแล้วก็โดนเสียบแล้วก็หมดเวลาเลยว่ะ
And that is that.
แม่ไม่ให้เลยอะกรรมการนะ
Manchester United have won it.
ครับผม จบเกมที่2 นะถือว่า
Much industry as inspiration.
ทำได้ดีเหมือนกัน
Whatever the formula, it has worked for them.
assist ไป1 นะฮะ โอเคเราไปต่อเกมที่3ครับผมไปฮะ โอเค ผมมาเกมที่
Well, hello and welcome to what amounts to football heaven.
3 สำหรับเบคแฮม นะฮะ เกมแรกก็ถือว่าดีแต่เกม แรกไม่จบนะดีได้
Doesn't get a whole lot better than this.
1 ลูกเกมที่ 2 assist ไป1นะฮะ ถ้าจับเล่นตำแหน่งเนี้ยเน้นการส่งบอลซะมากกว่านะครับผมการเปิดอาจจะยาก
Conditions are utopian. The sky is blue and the players are with us for a football match so widely and keenly anticipated.
นะขึ้นเกมตรง กลางมีโอกาสได้ยิงค่อนข้างสูง นะตำแหน่งนี้ ปอกบาฮะ
Iniesta.
มาที่เลวาน
Now it's Lewandowski.
ไปที่เมสซี่ เมสซี่มาเบคแฮมเบคแฮมไทยมาเลวาน
And it's Beckham.
ไม่หลุดนะ
Alexander
ที่เบคแฮมทันหรือเปล่านะโอ้โห
Beckham.
นะนี่ส่งออกมาแรงเกินไปเบคแฮมไม่ทันนะ
And it's
มาที่เลวานนะเบคแฮมอยู่ข้างบนมาเบคแฮม
Lewandowski. Beckham.
ฝากเมสซี่ ซีวน
Messi.
วนรอได้ไหมได้ ไหมได้
It's loose, who's getting there?
ไหมโอ้โหกลับตัวไม่ไหวนะยังไม่ได้ครับผมเกมนี้ไม่ค่อยเด่นเลยว่ะได้บอลอีกครั้งเบคแฮมมาตักส้นมา เอาไปคืนเฮ้ยลูกนี้สวย
Beckham.
นะฮะ สวยนะฮะสวยนะฮะเข้าซ้ายยิงโอ้โหโกโก้เซฟเลยนะฮะ
He's left his man.
โอ้โหเลี้ยงมา
He's done very well to get to that.
คนเดียวได้นะครับผมเรียกคนแต่โกโก้เซฟ
Beckham
เลย
really must have felt he had the measure of the keeper then, but how wrong he was.
นะมา เปิดมุม ฮะ ต้องเป็นเบคแฮมอยู่แล้ว99นะครับผมเปิด99นะฮะด้วยเท้าขวา โค้งๆเข้าไปโอ้โหน่าจะลึก น่าจะลึกลูกนี้จับสบายครับผม
Courtois will lay claim to that.
ลากไม่สวย
Green.
มาที่เลวานฮะ
Here's Lewandowski.
ได้ไหม มาเบคแฮม มาที่โด รอแล้วก็แทงไหม
Cristiano Ronaldo.
เลวานมาเบคแฮมเอาหลุดโอ้โหแต่ล้ำหน้าไป แล้ว
Wide that time.
แหม ขึ้นเกมตรงกลางค่อนข้างดีนะถ้าจับยืนตำแหน่ง AMF เนี่ยก็ดีเหมือนกันนะขึ้นเกมตรงกลางแต่เน้นเชื่อมบอลนะครับผมแต่ส่วนตัวนะผมชอบปีกมากกว่าว่ะ ถ้าให้เลือกแบบส่วนตัวนะ ตำแหน่ง RMF เนี่ยถือว่าเป็น the best ว่ะสำหรับเบคแฮมนะฮะถ้าเป็น AMF เดี๋ยวให้คนอื่นดีกว่า
Toni Kroos.
นะ เบคแฮมมันต้องยิงนะครับผมยิงแบบ
Alexander-Arnold. And the weighted pass.
กระชากเลี้ยงอะนะครับผม มาที่โดฮะ
Who can spark this game into life?
โดฝากเบคแฮม ฝากสั้นๆมาที่เลวานโอ้โหเบคแฮมโอ้โหหลุดสวยมากลูกนี้เข้าขวายิงเรียบร้อยดีครับผมหนึ่งลูกจากเบคแฮมนะ
Now it's Lewandowski. Beckham. Surely a has a hit!
ฮะขึ้นเกม
Well, I sure that scoring just before half-time is always a real treat.
ตรงกลางเนี่ยสวยนะ สวยแต่ ต้องหาคนเชื่อม เกมแบบดีๆหน่อยอะ กองหน้าอะไรอย่างเงี้ย
And when it's one of your top talents who delivers it, it just seems to fuel the confidence that little bit more.
นะครับผม ต่างจากการเล่นปีกคือ ปีกคือกระชาก เลี้ยงไปคนเดียวแล้วก็ยิงได้นะแต่ตรงกลางอะต้องเชื่อมเกมกันหลายจังหวะเอาโดดักได้สวย
Really outwitted one-on-one. Again.
โอเคครับผมจบเกมครึ่งแรกของเกมที่3นะครับผม
Had a look.
นั่นก็ถือว่ายิงทุกเกมเหมือนกัน นะ
Blow his whistle for half-time.
ยิงทุกเกมแอสซิสต์ทุกเกมเหมือน กันนะเบคแฮมนะครับผม
So there you have it,
นะจับยืนตรงกลางนะผมก็คือขึ้นเกมแบบตรงๆนะฮะขึ้นเกมต
close fought football.
รงๆถ้ามีตัวเชื่อมดีๆก็มีโอกาสได้ยิงเลยนะแต่ถ้าเล่นปีกเนี่ยค่อนข้างต่างก็
Ultimately produced just one goal.
คือ
Well, you obviously have to give credit to the front men for the half-time lead, but I think the midfield really got themselves on the back foot.
กระชากเลี้ยงไปเองล็อกเลี้ยงเองแล้วก็ยิง ด้วยการปั่นโค้งก็ได้เต็ม ข้อก็ได้ นะก็เพราะว่า
They worked tirelessly.
ตรงปีกถ้าเล่นปีกเนี่ยผมว่าโอกาสยิงเยอะกว่านะครับผม
Manchester United were in at half-time with a slender one-goal lead.
โอกาสยิงเยอะกว่า ยิงได้หลายแบบ มากกว่านะถ้าตรงกลางก็คือแทงหลุดอะนะครับผมแทงหลุดเหมือนทุกครั้งที่ทำในเกมนี้นะครับผมก็คือแทงหลุดแทงหลุดก็ได้อยู่นะฮะมาต้องหาตัวเชื่อมดีๆด้วยแหละนะถ้าเล่นตรงนี้นะเบคแฮมนะแต่ส่วนตัวผมชอบปีกมากกว่านะจับยืนตำแหน่งRMF เนี่ย
So off we go once more.
ก็ ดีแต่ก็ ไม่บอกไงไม่ถูกว่ะ
Manchester United carrying a one-goal lead.
คือชอบตำแหน่งนั้นมากกว่าเอาง่าย นะ AMF เนี่ยรู้สึกว่าไม่ใช่ทางนะครับผม
And here's Lewandowski.
นะ
The assistant there, I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
มาที่ เบคแฮมอะ เฮ้ยวิ่งดีเลวาน ไม่หลุดแน่นอนนะครับผมมุมอย่างนี้โดเฮ้ยเบคแฮมวิ่งแล้ว
Cristiano Ronaldo.
มา ได้ไหมถึงก่อนไหม นะ
Casemiro
คือขึ้นอ่ะดีตรงกลางขึ้นดีเหมือนกันนะ
has added a whole new complexion to the game.
อาทิเบคแฮมอะ ฝากฝั่งนู้นก่อนให้โรนโด ไทมาอินเนส
Yeah, for me, both sides are strong and well-matched, and I think you need to be a good player to be out there right now.
ตา มาที่เบคแฮม กลับมาได้ ไหม ได้ไหม นะ ตรงกลางคนเยอะ
Casemiro.
ตรงกลางคนเยอะ
And it's...
อินเนสตามาที่โรนโดมาอินเนสตามาที่เบคแฮมมุมอย่างนี้
Here's Cristiano Ronaldo. It's Beckham.
หลักไป นะฮะคิดเยอะไปหน่อยจริงๆ
Manchester United merit full marks for their attitude and application in trying to win.
จะยิงเอง ก็ไม่ยิงจะ ส่งก็ไม่ส่งนะ ฮะ
Iniesta.
มาที่เบคแฮมไม่ถึงแต่ดักมาได้ครับผมมา
Say he was expecting a better ball than that.
ฝากให้โด
Over to the left.
เอามาคืนโอ้โหโดส่งบอล นะ มันเอาหลุดมาอย่างนี้ โดน เสียบ ล้มไปแล้ว
Could be in here.
ยิงเรียบร้อยครับผมเอาอย่างนี้ก็เอานะครับ
Goes for goal! Superb goal!
อย่างนี้ก็เอาฮะมา
And the chances of winning a game that may have gotten away from you are always greater with characters like this player.
เหมือนเขาพลาดเองนะ ครับผม แม่แต่ดวง มันเข้าข้างเราไง นะ มาครับผม
Strong personality that has more than likely secured another big win.
ดักได้สวยปอกบา โอเคบนจบเกมที่ 3นะครับผมก็
Referee looks at his watch and blows his whistle.
ค่อนข้างแตกต่าง จากตำแหน่ง
Manchester United win it by one goal.
RMF ค่อนข้าง เยอะคือคนละ แบบเลยนะครับผมคือ คนละแบบคนละสไตล์
Almost nothing in it.
กันเลยนะ
Perhaps a draw would have felt fairer.
ฮะสำหรับเบคแฮม
But that's the game, and they have won it at the margin.
นะฮะ โอเค ได้ไป7นะครับผมเลวานยิงไป1แอสซิสต์1เบคแฮม
So a dramatic game decided in its very last moments.
ยิง1นะฮะ มา ดูไฮไลท์กัน
Well, I just think that determination and persistence has paid off handsomely to
ไฮ ไลท์ อันนี้เป็นลูกยิงที่ติดเซฟป่ะวะ
squeeze the win out of a draw.
นะฮะโอ้ยเลี้ยงไปได้เอา ลูกนี้ติดเซฟครับ
Sometimes it comes down to grit and desire and the stubbornness to keep plugging away.
ผม ยิงดีเลยนะแต่โอ้โหยิงแรง ด้วยนะครับผมโกลเซฟได้นะ
And
ปลายมือแบบนิด
this has been great staying power.
เดียว นะแล้วก็ลูกแรกลูกนี้เป็นแอสซิสต์ ของเลวาน
Well, that's the lot for now.
นะฮะ
Thanks to you, Jim,
มาอย่างนี้ มุมอย่างนี้ก็ไม่น่าพลาดนะครับผมลูกนี้นะฮะเป็นการขึ้นเกมตรงกลางนะครับผมนะฮะขึ้นเกมตรงกลางเนี่ยกองหน้าต้องส่งดีด้วยนะ
and goodbye.
ต้องส่งบอลดีด้วยนะครับผมแต่ถ้าเล่นปีกเนี่ยก็คืออีกอารมณ์หนึ่งเลยก็คือเน้นเลี้ยงนะครับผมเลี้ยงไปเองไปเปิดก็ได้ไปส่งก็ได้จะกระชากเข้าในเพื่อปั่นโค้งก็ได้จะ กระชากเข้าในแล้วก็ยิงแบบเต็มข้อก็ได้คือ ถ้าเป็นตำแหน่งปีกเนี่ยถ้าเล่นปีกเนี่ยคือเล่นได้หลายอย่างมากกว่าผมว่านะเล่นได้หลายอย่างมากกว่านะครับผมโอกาสเล่นเนี่ยได้หลายอย่างแต่เลี้ยงเจอยิงก็ได้แต่ถ้าเป็นตำแหน่ง AMF เนี่ยว่ามันจำกัดว่ะนะแต่ส่วนใหญ่ตำแหน่งเนี้ยมันเล่นได้ไม่เยอะนะครับผมนะก็คือส่งสั้นเปิดบอลเป็นหลักนะส่งสั้นเทบอลทะลุช่องอะไรอย่างเงี้ยนะแต่เบคแฮมที่ทำได้ก็คือ วิ่งขึ้นนะครับผมวิ่งขึ้นหาช่องวิ่งขึ้นแล้วได้ยิงเหมือนกันนะแต่ก็นานๆจะได้ที <laughs> จะได้ทีเหมือนกันนะโอเคเป็นตำแหน่งที่ผมไม่ถนัดสักเท่าไหร่นะตำแหน่งนี้ถ้าเป็นเบคแฮมที่ผมจะเลือกเล่นก็คือ RMF น่าจะเหมาะที่สุดแล้วนะครับผมถ้าเป็น AMF เนี่ย ขอเป็นเมสซี่ก็ได้อะไรก็ได้นะผมถ้าเป็นเบคแฮมเนี่ยต้องเป็น RMF เท่านั้นถ้าส่วนตัวนะส่วนตัวผมชอบ RMF มากกว่านะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเป็นการจับยืนตำแหน่ง AMF 101 นะครับผมโอเค นะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้เป็นละบ๊ายบาย let's go.